นี่แหละครับ notebook จากทาง Lenovo นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับผมตัวนี้คือรุ่น Lenovo Yoga Slim 7i นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวเครื่องกันนะครับผมแล้วก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมสิ่งแรกที่เจอเลยก็นี่เลยคู่มือนะครับผมมีคู่มือมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับผมอ่ะอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้เป็นกล่องเล็กๆที่อยู่ภายในนะด้านในเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวอะแดปเตอร์นะครับผมของ notebook นะครับผมตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์นะครับผมพอร์ตนี้เป็น USB Type C นะครับผมเชื่อมต่อเลยอะแดปเตอร์ก็ตัวไม่ใหญ่นะเหมือนอะแดปเตอร์โทรศัพท์เลยนะครับผมอ่ะอุปกรณ์จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาดูตัวเครื่องกันนะครับผมนี่โอ้โหอยู่ในถุงผ้านะครับมาในถุงผ้าเลยแต่ตอนนี่เลยนี่ สีสันสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับผมให้ดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก่อนนะครับผมด้านข้างนะจะบอกเลยว่าสวยมากโค้งและตัวเครื่องเนี่ย บางนะครับผมบางเลยนะครับเรามาดูจุดแรกกันก่อนนะตัวนี้เนี่ยเป็นตัว USB Type A นะครับผมเป็น USB 3.2 นะครับอันนี้คือตำแหน่งแรกนะ ถัดมาตัวนี้เป็น Audio Jack 3.5 มิลตัวนี้เป็น Combo Jack นะครับถัดมาตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับปิดเปิดเครื่องนี้อยู่ด้านข้างนะแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่เห็นตรงนี้เป็นตัวที่เลื่อนเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวปิดตัวกล้อง web camera นะครับผมตัวนี้นะตัวนี้ลักษณะก็จะเป็นการเลื่อนมาแบบนี้ปุ๊บนี่อันนี้คือปิดการทำงานของตัวเครื่องเลยนะครับผมป้องกันการแฮ็กตัวกล้องนะครับผมอันนี้คือปิดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการตัดไฟตัวกล้องเลยนะดังนั้นเนี่ยโอ้โห คุณแฮ็กไม่ได้แน่นอนนะครับผมฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับผมนี่ตำแหน่งแรกนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต HDMI นะครับตัวนี้เป็น full size เลยนะไม่จำเป็นต้องหาตัวสายแปลงนะครับผมเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็มีตัว USB Type C เนี่ยตัวนี้เป็น Thunderbolt 4 นะครับให้มาอีก2พอร์ตเลยนะครับผม อันนี้คือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผมด้านหลังตัวนี้เรียบหรูดูแพงนี่เห็นป่ะตรงข้อต่อตรงนี้เขาจะเป็นบานพับแบบชิ้นเดียวเลยเห็นป่ะตัวหน้าจอเนี่ยกับตัวเครื่องเนี่ยเป็นบานพับที่แบบแนวยาวชิ้นเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องนะครับผมที่คุณเห็นนะตรงรูแผงเยอะๆอีก2ฝั่งขยับลงมาตัวนี้เป็นลำโพงนะครับผมลำโพงเท่านั้นยังไม่พอตัวเครื่องมี license นะครับผมตัว Windows 11 ติดตั้งมาให้เลยจากโรงงานนะครับผมแล้วก็มีตัวยางกันลื่นนี่โอ้โหบอกเลยว่าดีไซน์เครื่องสวยหรูดูแพงนะครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับผมตรงฝาบนนะมีโลโก้โยกานะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวโลโก้ Lenovo นะครับอ่ะเราไปดูด้านในตัวเครื่องกันนะครับผม นี่นะครับด้านในตัวเครื่องต้องบอกเลยว่าโอ้โหอย่างสวยนะครับผมขนาดหน้าจอนะครับมาดูขนาดหน้าจอก่อนตัวนี้อยู่ที่ 14 นิ้วนะความละเอียดจะเป็น Full HD นะครับคือ 1920 คูณ 1200 นะครับสัดส่วนตัวนี้อยู่ที่ 16:10 นะครับไม่ใช่ 16:9 นะ 16:10 นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้เนี่ยเขาจะมีให้คุณเลือก 2 แบบคือเป็นแบบ touchscreen ได้กับไม่ได้ซึ่งตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยตัวนี้คือ touchscreen ได้เลย กด touchscreen ได้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ สวยแล้วก็ตัวหน้าจอเขาเองเนี่ยนะครับผมเป็นแบบ OLED ดังนั้นเรื่องสีสันความคมชัดนะสวยเลยนะครับผมให้ความเที่ยงตรงนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมมาดูในส่วนของสเปคเครื่องกันนะครับผมตัวนี้ CPU เนี่ยตัวนี้เป็น Intel Core Ultra 7 นะครับผมเป็นรหัส 155H แน่นะครับแรมที่เขาให้มาตัวนี้เป็น LPDDR5X นะครับขนาด 16 กิกนะครับผมตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าแรมก็เยอะนะครับผมในส่วนของ Storage ตัวนี้เป็น1 TB เลยเป็น SSD M.2 นะครับผมเป็น PCI Express Gen 4 ด้วยนะครับผมยิ่งเร็วเข้าไปอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พออีกนะครับผมตัวนี้นะที่คุณเห็นหน้าจอเนี่ยอย่างที่บอกนะ เป็น OLED แล้ว มันสามารถพับได้แบบนี้เลย180 องศาคือแบบอย่างเรียบอะ สวยเลยนะครับผมใช้งานนะตัวนี้คล่องตัวมากแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้ก็ไม่ได้หนักเลยนะครับผมมีขนาดน้ำหนักเนี่ย2แบบนะครับถ้าเป็นแบบ touchscreen เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.4 โลนะครับ 1.4 โลแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นแบบ non-touch นะครับผมอยู่ที่ 1.3 โลต่างกันเท่าไหร่ขีดเดียวนิดเดียวเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้คีย์บอร์ดนะเห็นไหม คีย์บอร์ดเนี่ยกดใช้งานเนี่ยสะดวกสบายแล้วดูดีไซน์เขานี่คือเป็นตามเอกลักษณ์ของ Lenovo เลยนะครับผมด้านข้างมีลำโพงมาให้2จุดนะแล้วด้านใต้อีก2จุดรุ่นนี้ลำโพงถึง4ตัว ด้านบนมีตัวเว็บแคมนะครับผมซึ่งอย่างที่เรียนแจ้งไว้ตอนแรกตัวนี้เห็นป่ะตัวนี้คือตัวที่เอาไว้ปิดตัวกล้องเว็บแคมนะครับผมคือปิดระดับฮาร์ดแวร์พอคุณปิดคือมันจะตัดระบบไฟตัวกล้องเลยนะครับผมป้องกันการโดนแฮ็กนะครับและตัวกล้องเนี่ยมี IR Camera ด้วยนะครับผมความละเอียดของกล้องก็อยู่ที่เป็น Full HD นะครับผม Full HD เช่นกันนะและตัว Touchpad เห็นไหมค่อนข้างใหญ่นะครับผมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้นะจะเป็นแบบ Rapid Charge คืออะไร คุณชาร์จแค่ 15 นาทีเนี่ยเครื่องสามารถใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงดีไหมดีเลยเพราะอะไรเผื่อบางทีเนี่ยเราใช้งานไปแบตใกล้หมดนะครับผมแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องรีบออกไปข้างนอกใช่ไหมโอ้โหแบตจะหมดอยู่แล้วงั้นขอเสียบทิ้งไว้แป๊บหนึ่งกันเสียบไว้15 นาทีเอาไปใช้ได้ถึง 2 ชั่วโมงนะครับผมนี่คือข้อดีเลยนะครับผมดีไซน์สวยนะครับผมสเปคก็ดีนะครับผมยังไม่หมดการ์ดจอตัวนี้เป็น Intel Arc อีกต่างหาก เหมาะเลยกับการใช้งานนะ ต้องบอกเลยว่าเพิ่มความคล่องตัวด้วยสเปคแบบนี้นะครับผมน้ำหนักก็เบานะครับผมตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่เถอะทะ14 นิ้วนี่คือแทบจะแบบมาตรฐานที่ใช้งานกับทั่วๆไปอ่ะพวกตามออฟฟิศนะครับผมหรือเอาไปใช้ข้างนอกนะครับบางทีเจอ 13 นิ้วอาจจะเล็กเกินไปหรือ 15 นิ้วเนี่ยใหญ่เถอะทะเกินไปนะครับผม 14 นิ้วเนี่ยลงตัวสุดแล้วนะครับผมด้วยขนาดและน้ำหนักนะครับผมตัวนี้แนะนำเลยหน้าจอดับอีกแล้ว <laughs> หน้าจอดับอีกแล้วนะครับผมตัวนี้เลย นะครับผมเหมาะกับการใช้งาน และตัวนี้อย่างที่บอกไปมี Windows 11 มาให้จากโรงงานเป็น license แท้นะ ยังไม่จบมี Office มาให้อีกด้วยนะครับผมเป็น Office Home and Student ติดตั้งมาให้เลยเอาไปใช้งานกันนะครับผมคือซื้อทีเดียวแล้วมีตัว license ลิขสิทธิ์แท้ทั้ง Windows ทั้ง Office เอาไปใช้สบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้แนะนำเลย หมดยังยังไม่หมด ตัวนี้ประกันถึง 3 ปีเต็ม onsite อีกต่างหาก โอ้โห คุ้มๆแบบนี้จัดกันไปได้เลย ดีไซน์สวยนะครับ สเปคดีนะครับผมบริการก็ดีนะครับผมราคาก็ดีอีกต่างหากนะครับผมตัวนี้นะแนะนำเลย Lenovo Yoga Slim 7i นะครับผมถ้าสนใจสินค้านะครับผมสามารถติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับผมตัวนี้นะเราเอามา unbox ให้ชมกันนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ